นะให้พูดรู้ว่ารู้ทีละขณะนี่แหละมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ ต้องใช้คำว่าสมาธิเข้าไปหน่อย จะได้มีความรู้สึกว่าตั้งใจหน่อย คือขณิกสมาธิคือการรู้ทีละขณะอย่างมั่นคง ตั้งแต่เราตื่นมา เราเลิกถึงนั้นได้ทันทีไหมมีสติไหม ว่าเรากำลังฝึกเรื่องนี้อยู่ ทั้งที่มันเป็นเรื่อง ที่ อยู่รายล้อมรอบตัวพวกเรานี่แหละ แต่เราไม่เคย จะนำมาฝึกให้มันเข้มแข็งเท่านั้นเองนะ ฉะนั้นการตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ทั้งที่เราอยู่ที่นี่ และอยู่ที่บ้าน ถ้าเราฝึกกับกิจกรรมส่วนตัวใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย รับรู้ถึงความเป็นขณะของการนอนอย่างน้อยขณะนอนอยู่เนี่ย ก็เป็นหนึ่งขณะแหละ และในการนอนนั้นก็จะมีการบางครั้งมีความเจ็บเกิดขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งขณะ มีความเย็นก็เกิดขึ้นก็อีกหนึ่งขณะ มีความอุ่นความร้อนเกิดขึ้นก็อีกหนึ่งขณะ นะมีความ นิ่มความแข็งก็อีกหนึ่งขณะ มีการกระพริบตามีการหายใจ ในภาวะรอบๆกายที่ปรากฏสิ่งที่มาปรากฏกับร่างกาย เราจะเห็นความเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งของภาวะเหล่านั้นอยู่ตลอด แต่ถ้าเราละเลยนะเราละเลยเนี่ย เราละเลยตรง สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตอนนั้น ก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ชัดเจนนะ ในเวลาภาวะของความรู้สึกขณะหนึ่งขณะหนึ่งที่จะ ดำรงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย จิตเราก็จะไม่สัมผัส กับความเป็นขณะนั้นอยู่ แต่ถ้าเราสามารถแปรงฟันสัมผัสความเย็นได้ขณะหนึ่ง ขณะแปรงฟันล้างหน้าสัมผัสน้ำได้ขณะหนึ่ง ขับถ่ายก็สัมผัสความเป็นขณะหนึ่งของการขับถ่ายได้ทุกเรื่อง ถ้าเราดูไปแล้วก็จะมีความเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งทั้งหมดเลยแม้แต่ดื่มน้ำ ก็จะมี เป็นขณะหนึ่งที่เรากลืนทีละขณะทีละขณะทีละขณะนี้ ถ้าเรามีศรัทธาในการมุ่งมั่นในการสร้างสมาธิแบบนี้ ต้องพูดเขาว่าเอาสมาธิมาล่อหน่อย ไม่งั้นแล้วมันไม่ตั้งใจ นี่คือภาวะของสมาธิที่จะนำไปสู่การเจริญอานิสงส์ที่จะนำไปสู่การเจริญวิปัสสนาต่อ นะ ไม่ใช่สมาธิแบบไปนั่งนิ่งให้มันสงบนะ บางครั้งท่านั่ง ก็เกิดขึ้นสมาธิก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ เดี๋ยวจะหาว่าอาตมาว่า นั่งแบบนั้นแล้วไม่มีสมาธิ แต่พูดให้เห็นว่าท่านั่งกับภาวะสมาธิเนี่ยมันคนละอย่างกัน บางครั้งบางคนก็เห็น พวกนี้เดินไปเดินมายกมือลืนตาเคลื่อนไหวไปมาสมาธิจะมีที่ไหนเนี่ยบางทีก็จะว่านะ นั่นมันจะเกิดยังไงเนี่ย ถ้าเราเข้าใจสภาวะของมันแท้ๆแล้วตัวสภาวะสมาธิ กับตัวท่าทางภายนอก มันคนละเรื่องกันภายนอกเป็นแค่ร่างกาย ที่จะทำท่าไหนก็ได้ แต่ภายในก็คือภาวะที่ตั้งมั่นดำรงติดตามเรื่องนั้นตลอด ใช้วิตกวิจารคือการติดตาม คือวิตกวิจารคือตึกกับตองติดกับตามเนี่ย นึกถึงสภาวะ ที่เราตั้งใจมั่นตลอดเวลาเนี่ยก็จะเป็น สภาวะสมาธิ เช่นเราตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเกิด ฝึกขณิกสมาธิ กระพริบตาครั้งหนึ่งเราก็เอากลืนน้ำลายครั้งหนึ่งเราก็เอา หายใจครั้งหนึ่งเราก็เอาเอี้ยวตัวไปครั้งหนึ่งก้มไปครั้งหนึ่งก็เอา แล้วเราค่อยๆขยายไปฝึกกับเรื่องอื่นๆเช่นหูได้ยินเสียงครั้งหนึ่ง ตาเห็นภาพเคลื่อนไหวครั้งหนึ่ง จมูกได้กลิ่นครั้งหนึ่งลิ้นรู้รสครั้งหนึ่ง ใจคิดนึกอารมณ์ขึ้นมาเราก็รับรู้ความเป็นครั้งหนึ่ง ขณะหนึ่งทั้งวัน อันนี้ทำให้มันติด ถ้าคนได้ตื่นขึ้นมาปุ๊บรู้สึกสิ่งนี้ได้ต่อเลย นั่นแสดงว่า นั่นสมาธิเริ่มเข้มแข็ง เข้าไปในเหตุการณ์ต่างๆก็ยังคงดำรงความรู้สึกภาวะนี้ ไว้ได้อยู่เรื่อยๆนะ เรื่อยๆตั้งแต่ตื่นจนหลับ ชีวิต ก็จะมีแต่ การที่จะใช้ชีวิตแบบภาวนานะ ภาวนาเป็นชีวิตชีวิตเป็นภาวนา ส่วนการทำมาหากินก็เป็นเรื่องแค่ประกอบให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ พยายามนะตื่นขึ้นมาปั๊บ ก่อนหลับไปกับเขาตื่นขึ้นมาก็อยู่กับเขา นะก่อนหลับเนี่ยเราลองหลับไปแบบเรามีความรู้สึก กับขณะหนึ่งจนหลับไปเนี่ย พอตื่นขึ้นมาปุ๊บภาวะของจิตสุดท้ายแห่งการหลับเนี่ย มันจะทำให้เกิดการตื่น เกิดการตื่นมาเรื่องนั้นจะขึ้นมารองรับเลยเราสังเกตดูดีๆบางครั้งเรานอนหลับแล้วฝันนะเราคิดเรื่องอะไรค้างอยู่ มันจะกลายเป็นความฝัน แต่ถ้าเราฝึกอะไรค้างอยู่นะ แล้วหลับไปกับมันนะตื่นขึ้นมาปุ๊บจะรู้สึกทันทีเลยว่า เอาเรารู้สึกตัวนี้อยู่ มันจะมารองรับเลย ฉะนั้น เวลาเราฝึกเนี่ยแล้วเราจะเอาทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ในการตื่นรู้ เพราะเราต้องการการให้ภาวะของการตื่นรู้อารมณ์เนี่ย ออกมาจากการห่อหุ้มของอารมณ์อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นอย่าลืมนะเดี๋ยวสวดมนต์ก็สัมผัสความขณะหนึ่งของการสวดมนต์ นะไหว้พระ กราบพระอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมที่เป็นขณะหนึ่ง สัมผัสและรับรู้ ให้ได้นะ อย่าเผลอไผลไปกับกิจกรรมที่เราทำ แต่รับรู้กิจกรรมที่เราทำเห็นความเป็นขณะหนึ่งของกิจกรรมนั้นๆนะนี่แหละขณิกสมาธิก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้น นะ ดำรงได้มากขึ้น